สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาศึกษาการจัดการนิเวศเกษตร ที่มีผลต่อการกักเก็บคาร์บอนในแปลงเกษตรกรค่ะ
ซึ่งเศษซากพืชที่พบในแปลงก็เป็นส่วนหนึ่งของตัวชี้วัดหนึ่งที่สะท้อนถึงการกักเก็บคาร์บอน นอกเหนือจากการเก็บข้อมูลคาร์บอนในแปลงแล้ว เราก็มาดูบทบาทของสิ่งมีชีวิต ทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ที่มีผลต่อการย่อยสลายของเศษซากพืช
ใช่ค่ะ แล้วก็ตัวที่
ซึ่งมีรูปแบบและขนาดที่แตกต่างกันค่ะ
อย่างนี้ค่ะ ที่มีขาดมีรูรอยกัดอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ น้อยกว่า 50% เราจะใส่เป็นตัว fragment ตัวที่ใบไม่สมบูรณ์นะคะ ที่มีการย่อยสลาย ค่ะ จากแมลง อย่างนี้ถ้าโดนตัด แบบนี้ก็คือยังเต็มใบอยู่ค่ะ เราจะตีไปเป็นใบสมบูรณ์เลยค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
แล้วถ้าติดกันมี ใบไม้ใบเล็กหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยที่ติดกันนะคะ เราจะ เก็บอีกถุงหนึ่ง นะคะ เพราะว่ามันมีเยื่อ
ใช่ค่ะ
ที่เกิดการย่อยจากธรรมชาติมันจะติดกัน
ขั้นตอนนี้คือขั้นตอนอะไรคะ
ขั้นตอนการแยกเศษซากพืชค่ะ
ครับนี่ก็จะเป็นขั้นตอนการแยกเศษซากพืชนะครับ โดยการแยกตามระดับของการย่อยสลายและก็ประเภทนะครับ โดยนี่ก็จะเป็นตัวอย่างของ entire นะครับ หรือว่าเศษซากพืชที่มีความสมบูรณ์อยู่นะครับ
โดยที่ขั้นตอนถัดมานะครับ ก็จะเป็น fragment นะครับ โดยที่จะเป็นการย่อยสลายของพืชประมาณ 50%ครับ ประมาณนี้ครับผม
ครับขั้นตอนต่อไปนะครับเป็นขั้นตอนการย่อยสลายของ compact นะครับ ก็คือ เป็นชิ้นที่ติดกันนะครับ ก็คืออย่างนี้ครับ
ในขั้นตอนถัดมานะครับ ก็จะเป็น wood นะครับ โดยที่ wood ก็คือกิ่งไม้ครับประมาณนี้ครับผม
ต่อไปนะครับจะเป็น skeleton ลักษณะทั่วไปเป็นการย่อยสลายโดยสิ่งมีชีวิต โดยจะเหลือส่วนของเส้นใบที่ชัดเจนอยู่นะครับ นี่เป็นตัวอย่างของ skeleton ครับ ต่อไปนะครับจะเป็น cast ลักษณะทั่วไปจะเป็นมูลไส้เดือนครับนี่คือตัวอย่างของ cast
ในส่วนของขั้นตอนถัดไปค่ะ ก็จะเป็นการแยกวัสดุที่แยกเป็นชิ้นส่วน ใส่ถุงพลาสติกนะคะ แล้วก็ก่อนจะใส่ถุงกระดาษค่ะ ถุงกระดาษคือถุงที่จะเอาเข้าอบนะคะ ในส่วนของถุงพลาสติกอ่ะจะเป็นการแยกเพื่อ ตรวจสอบความถูกต้องอีกทีนึงก่อนจะเข้าอบอะค่ะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ในห้องแลบที่จะเป็นคนตรวจสอบรายละเอียด แล้วก็ชั่งน้ำหนักอีกทีหนึ่งก่อนจะใส่ถุงกระดาษ แล้วก็เข้าห้องอบ เข้าตู้อบอะค่ะ จากนั้นจะเป็นกระบวนการในห้องแลบต่อไปอีกทีหนึ่งค่ะ
ครับสำหรับขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการเขี่ยดินเพื่อหาสิ่งมีชีวิตนะครับ โดยอุปกรณ์ก็จะมีตัวถาดนะครับที่ใส่ดินในการเขี่ย แล้วก็จะมีตัว forceps หรือว่าเหล็กคีบตัวนี้นะครับเพื่อใช้ในการคีบสิ่งมีชีวิตครับแล้วก็จะมีตัว หลอดพลาสติกนะครับเพื่อใส่สิ่งมีชีวิตลงไปนะครับ โดยในหลอดก็จะมีแอลกอฮอล์เอทานอลความเข้มข้น 95% นะครับเพื่อใช้ในการเก็บรักษาตัวอย่างครับผมครับก็ จะทำการนำตัวอย่างที่ดินที่เก็บมานะครับเทลงในถาดครับผม เฮ้ย เจอสิ่งมีชีวิตเหรอ ครับเมื่อเราเจอสิ่งมีชีวิตแล้วครับเราก็จะใช้ forceps นะครับคีบ สิ่งมีชีวิตขึ้นมาครับผม แล้วก็ใส่ลงในหลอดที่มีแอลกอฮอล์เอทานอลความเข้มข้น 95% ครับ ครับเมื่อ หาสิ่งมีชีวิตครบแล้วนะครับแล้วก็จะนำสิ่งมีชีวิตตัวนี้ครับไปที่แลบเพื่อให้เจ้าหน้าที่นะครับได้ระบุชนิดของสิ่งมีชีวิตครับผม